ดีครับ วันนี้เราก็จะไปทำใบขับขี่กันที่นครนายกครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้า เห็นไหมหกโมงเช้า นี่ ไปต่อใบขับขี่ที่นู่น จองเก้าโมงเช้า ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ก็จะ พยายามไปให้เร็วที่สุดนะครับ ดูซิว่าเราจะใช้เวลา นานหรือเปล่าวันนี้ด้วย ไปทำใบขับขี่ต่อ
กดบันทึก เขา
ก็มาถึงแล้วนะครับ อ่า ขนส่งนะครับเหมียว ขนส่งของ
กดนายก
นครนายกนะครับ ดูข้างหลังดูวิวข้างหลังเราก็จะเห็น เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าภูเขา <laughs> เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ นี่เราก็ เตรียมตัวเดินเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราก็นั่งรอครับ นั่งรอครับ คนก็เยอะอยู่ จ๊ะเอ๋ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ ทำบัตร ใบขับขี่ใหม่ ต่ออายุนี่หว่า ต่ออายุ
ต่ออายุห้าปีเป็นห้าป
ต่ออายุใบขับขี่ห้าปีครับ
ี
เสร็จแล้วนี่ก็เวลา
กี่โมงวะ
เก้าโมงกว่าๆ ถือว่าไวนะครับ ขนส่งนครนายก เป็นนั้นจบคลิปครับ
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。